โอ้เอาแล้วครับเอาอีกแล้วหมาพิษบู หมาพิษบูล หวงเจ้าของ คำว่าหวงเจ้าของนี่มัน มันหวงอันเจ้าของมันคือผัวเขาครับ ที่มันไปกัดนี่มันไปกัดเมียเขาเด้พี่น้อง เออ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพ่อใหญ่สิทธิ์เอาหมามาเลี้ยงเออเอาหมามาเลี้ยง พ่อใหญ่สิทธิ์ก็เป็นเจ้าของหมาตัวนั้น แต่มันไม่นับถือเจ้เพนเป็นเจ้าของ มันกัดเจ้เพนถึงเสียมันเป็นลักษณะนั้น มันชื่อไอ้หลง แสดงมันหลงมาครับ เป็นพิษบู ผอมโซ หลงเข้ามาที่บ้านครับ สามีก็เลยเกิดความสงสารชุบเลี้ยงเอาบุญ หาข้าวหาน้ำให้มันกิน ทั้งที่เมียก็เคยบอกว่าอย่าเด้อหมาพันธุ์นี่อย่าเลี้ยงเด็ดขาดเด้อ เออบ่เคยฟังข่าวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ติ หมาสู้นี่มันโหดร้าย มันกัดคนมันกินคนด้วยแหละ โอ้ยระวังคนกับหมานี่เจ้าสิย่านหมาได้ย่านคนจะเหลียวเบิ่งดู <laughs> โอ้ย โอ้ยคนก็เป็นตาย่านเด้อพี่น้อง เหลียวเบิ่งคนแม่เป็นตาย่านหมาก็เป็นตาย่านเจ้าเบิ่งคนเด้อพี่น้อง โอ้แล้วคือได้เมียผู้งามแต่ละหือ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือ มันกลายเป็นสุนัขพิทักษ์เจ้าของเจ้าของมันก็คือผู้ชายคนที่นั่งข้างๆมันนั่นแหละ มันยังไม่กัดเจ้าของมันสักทีนะ ใครเข้าใกล้ สามีแกไม่ได้เลยนะ ลูกเล็กเด็กแดงผู้ใดมาหมอ หัวเล่านี่กัดเบิดกัดมาหลายคนแล้ว ล่าสุดเมียเผลอ เจอขย่ำ โอ้ย ทีนี้เมียบ่เอาแล้วบัดนี้ หันเจ้าเสี่ยวหมาตัวนี้ไว้คอยสิปาเจ้า ให้เจ้าอยู่น้ำมันเด้อ คอยบ่เอาเจ้า ยื่นคำขาดก็เลยวอนให้หน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานภาคเอกชนมาเอาสุนัขตัวนี้ไปรับเลี้ยงด้วย ถามว่ามันรอมันตัวเมียหรือตัวผู้นี่ เออ มันก็ดูแล้วลักษณะตอนนี้มันอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะพี่น้อง จากครั้งแรกที่ เอามาเลี้ยงครั้งแรกนั้นมันผอมโซมันบ่ได้กินข้าวกินปลา น่าจะเจ้าของเดิมเขาเอามาโผดเพียนพี่น้องเอามาปล่อย มันก็คงจะกัดคนแล้วครับพี่น้อง พอกัดเจ้าของเดิมเขาก็เลยไม่เลี้ยง เขาเลยมาปล่อยไว้ข้างถนนเอามาโผด พอมาโผดมาเรียกเข้าบ้าน มันชื่อไอ้หลงครับ สามีก็เลยรับสามีก็เลยเลี้ยงดูเอาไว้นี่แหละชุบเลี้ยงเอาบุญ เออนึกว่ามันจะดีเนาะที่ไหนได้มันบ่หลงมันซื้อไอ้หลงนะครับไอ้หลงนั้นมีนิสัยหวงเจ้าของ ซึ่งก็เป็นสามีของตนมันหวงอย่างมาก ใครเข้าใกล้สามีของตนไม่ได้จะถูกไอ้หลงกัดทุกรายซึ่งที่ผ่านมามี คนถูกกัดไปแล้ว ห้าถึงหก คนครับ แต่สามีก็บ่ยอมสิปล่อยมันครับเบ้าจังได้ กะบ่ปล่อย สิเลี้ยงมันจนตาย มันดีมันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของเราว่าหายากที่หมาแบบนี้แล้วว่า <laughs> หายาก พอมากัดเมียเอาแล้วคราวเนี้ย จำเป็นแล้วครับเออระหว่างเมียกับหมานี่เจ้าเสี่ยวเมียหรือเจ้าเสี่ยวหมาครับเพราะเมียยื่นคำขาด พร้อมจะปล่อยแล้วครับตอนนี้จะปล่อยไอ้หลงแล้วหน่วยงานราชการหรือภาคเอกชนจะไปเลี้ยงต่อก็ยินดีให้แล้วนะครับเพราะกัดเมียเล่าครับเออในที่สุดวันที่โดนกัดวันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเล่ากับว่าโอ้ มันสิงับข้อแล้วพูดแล้วเล่าว่าแต่ก็โชคดีตรงที่ว่ามันกัดแค่มือ มันบ่ได้งับข้อ หั่นงับข้อเราแม่นตายแต่เอ็นนิ้วมือก็ขาดนะโอ้ เท้าด้านซ้ายก็มีบาดแผลด้วยโอ้มันกัดทั้งมือทั้งเท้านะครับเราว่าบ่แม่นธรรมดาเด้อว่าซั่น เย็บตั้งยี่สิบเข็มนะป๊าดแสดงว่าสิหนักเติบอยู่เพราะว่าแกไปเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลเออพออาการแกดีขึ้นแล้วแกก็เลยมาแชร์ภาพให้เราเห็นนี่ไงพี่น้องเห็นบ่นี่มือเราพันผ่าพันแผลผ่าก๊อตไว้เห็นบ่พี่น้องแต่แกไม่ได้ถ่ายภาพ ขาด้านซ้ายให้เราดู รวมๆแล้วยี่สิบเข็มครับนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสี่วันครับพี่น้องเสียค่าใช้จ่ายให้แพทย์ให้หมอก็ไม่ใช่น้อยแต่เราก็ว่าก็ยังโชคดีตรงที่ว่าไม่ตาย ก็เลยตัดสินใจแล้วล่ะที่จะปล่อยหมาตัวนี้บอกให้สามีปล่อย เกรงว่าวันใดวันหนึ่งมันอาจจะกัดสามีตนก็ได้นะมันบ่แน่เด้ มันบ่หูจากเมียเจ้าของมันก็สิขี้ไล่หลายเติบอยู่เด้เออจริงๆถ้ามันแสนรู้จริงมันน่าจะรู้ว่าผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องมันก็ต้องแยกแยะออกปกติถ้าหมาหมาที่ดีนะ เขาจะรู้จักว่าผู้นี้เป็นมูเป็นเพื่อนหรือเป็นโจรเออหรือใครมาคิดร้ายต่อเจ้าต่อนายมันก็น่าจะแยกออกถ้าหมาที่ดีมันจะแยกออกเอออันนี้เป็นพ่อเป็นแม่ของเจ้านายเด้ออันนี้เป็นลูกเป็นหลานเด้ออันนี้เป็นเพื่อนฝูงเขานะอันนี้เขาเป็นช่างนะมาซ่อมแอร์นะมันต้องแยกออกครับถ้าหมาที่ดีต้องแยกออกแต่ถ้าแยกไม่ออกนี่ห่วยบ่ไหวเด้อพี่น้องกัดผูกัดคนมันก็เป็นตาไปโผล่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางด้านนายยงยุทธผู้เป็นสามีและเป็นเจ้าของสุนัขกล่าวว่าตนก็ยอมรับว่ามีความรักและผูกพันกับไอ้หลงอย่างมากแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นก็ต้องตัดใจหาที่เหมาะสมให้ไอ้หลงอยู่แล้วล่ะเพราะไอ้หลงมันหวงตนมากเออเพื่อนฝูงก็ไม่สามารถมาบ้านตนได้ ญาติพี่น้องมาก็ไม่ได้ลูกเล็กเด็กแดงเข้าใกล้ตนก็ไม่ได้มันกัดเบิดตอนนี้กัดไปห้าหกคนแล้วแต่ว่าการที่จะเอามันไปโผดตนก็สงสารมันอยู่ก็รักมันอยู่แต่ก็จำเป็นแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสำคัญแล้วภรรยาของตนก็เป็นคนสำคัญในชีวิตของตนตนก็รักเมียตนเกิดมันกัดเมียตนตายขึ้นมาตนจะอยู่กับใคร <laughs> โอ้เราก็ฮักเมียเราคือกันนับเป็นความทุกข์ทรมานมากที่สุดในการตัดสินใจในครั้งนี้แต่จำเป็นต้องตัดใจฝากหน่วยงานให้มาช่วยเหลือนำไอ้หลงสุนัขขี้หวงไปดูแลต่อไปครับพี่น้อง